สวัสดีวันนี้ช่อง NewFeelgo นะครับแล้ววันนี้เราจะมาแต่งรถกันอีกแล้วนะครับผม จะแต่งอะไรเหรอมาดูนี่นะครับ ตะแนนนั่นแหละข้างหน้านั่นแหละ นี่นะครับผมจะใส่น็อตไทเทเนียมนะครับ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวจะถ่าย before after ด้วยเดี๋ยวจะถ่ายตอน ตอนยัง นี่ตอนตอนยังไม่ใส่นะจะประมาณนี้นะ แล้วพอใส่เอ้ยเอาอันนี้ออกก่อน นี่นะครับ แล้วพอใส่เสร็จนะมันจะมันจะเป็นแบบไหนนะนี่ชุดหน้าหมดเลยนะเก้าตัวนะครับทุกคนเก้าตัวนะครับชุดหน้าก็คือมี ตรง เอ่อมือคลัตช์นะครับสองตัว แล้วก็มือเบรกนะครับสองตัวเป็นสี่ กันสะบัดสองตัวเป็นหก ตรงนี้หนึ่งสอง เป็นแปดแล้วก็ตรงนี้ เป็นเก้าตัวนะครับมาเดี๋ยวเรามารอชมกันได้เลยน็อตนี้นะครับผมซื้อมาจากร้าน พี่วิทย์ Raceline นะครับ
ก่อนที่เราจะไปใส่น็อตครับเดี๋ยวเรามาดูภาพน็อตสวยๆกันก่อนนะครับนี่นะครับพี่วิทย์ Raceline นะครับใครที่สนใจทักไปสอบถามพี่เขาได้เลยนะครับมีทุกรุ่นเลยนะอยากจะใส่รุ่นไหนจะใส่จุดไหนมีหมดนะครับขนาดเท่าของจริงเลยนะครับน็อตไทเทเนียมแท้นะครับมีหลายสีมากๆนะนี่สีม่วงสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีโอ้มีหมดใครสนใจทักไปสอบถามพี่เขาได้นะครับและที่สำคัญน็อตแข็งแรงทนทานและน้ำหนักเบามากๆและอยากจะบอกอีกว่าราคาย่อมเยามากๆทุกคนใครสนใจทักไปสอบถามกันได้เลย
ให้ทุกคนได้เห็นความสวยของน็อตตัวนี้นะครับนี่ร้านพี่วิทย์ Raceline นะครับ มาเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่า นี่นะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนขายเดี๋ยวบอกก่อนว่านี่ถ้าเกิดเราจะมาซื้อใส่เองนะครับนี่ มันเป็นน็อตหัวดาวนะครับหัวดาวนี่นี่เป็นน็อตหัวดาวนะครับทุกคน นี่เป็นน็อตหัวดาว ซึ่งปกติมันเป็นน็อตน็อตน็อตหกเหลี่ยมแบบนี้เนาะ นี่ ถ้าเกิดจะใส่ไปใส่ที่ร้านก็ได้นะร้านพี่วิทย์ก็ได้นะนี่หรือว่า เราจะซื้อที่ใส่มาทำเองก็ได้อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทซื้อในแอปส้มนะนี่นี่เจ็ดสิบบาทน็อตหกหกเหลี่ยมเอ้ยน็อตดาวเนี่ย โอเคเดี๋ยวถอดก่อน ถอดก่อนนะ ปึ๊บอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันไหลลงว่ะ
ต้องจับไว้พี่
อ่ะ
ค่อยๆนะ สวย
อืม โอเค
โอเคอยู่แล้ว
เราก็ต้องมาวัดนะครับว่า นี่เก้าตัวนะครับ นี่ คือแบบน็อตสวยมากนะทุกคน อันนี้น็อตกันสะบัด เห็นไหม คือแบบ สวยมากอ่ะ คือแบบมันม่วงๆแบบอมอมฟ้าอมม่วงแบบไทเทเนียมอะครับเนี่ย ราคาย่อมเยาด้วยทุกคน ใส่ก่อน ต้องต้องอย่างนี้ใช่ไหม นี่เนาะ วัดกันแบบนี้เนาะ
ใช่แล้ว
เออ นี่เป็นเบอร์อะไร
เบอร์ห้ามั้งใช่ไหมลองเทียบดู
อืม อืม ใช่ใช่ นี่ อ่ะ ใส่ไปก่อนเลยเนาะ
ใช่ใช่กันกันร่วง
เออ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นดาวมีรู อันนี้น็อต น็อตการสะบัดมันมีรูนะครับทุกคน เห็นไหมมันเป็นรู อืม เราก็ต้องเอาซื้อที่มันเป็นรูเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นหัวแฉก
ใช่ เป็นหัวรูๆอย่างนี้ คือแบบ ไปทำที่ร้านพี่เขาก็ได้นะ แต่แบบอยากเอามาใส่เองอะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน ระยะเดิมไหมเนาะ
ระยะเดิมปะ
เดี๋ยวพี่ถอดข้างล่างก่อน
ได้ได้
คือต้องถอดไปทีละอันทุกคน เพราะว่า
เราอยากได้ระยะเดิม
<laughs> เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวหล่นไป
อืม
ผิดอีก
เฮ้ย โอ้โห ใส่แค่ตัวเดียวก็แบบ เกิดแล้วครับ ทุกคน อ่ะ โอเค อืม
สีสวยวะ
สีสวยมากอะผมบอกเลย เอ้าเฮียเอ้ย ขออภัยนะครับทุกคน อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ก็แบบจะเบอร์เบอร์หน่อยนะ ระยะเดิมไหม เดี๋ยวผมขอลองขึ้นคล่อมหน่อยนะ ว่ามันใช่ระยะเดิมไหม อ่า ระยะเดิมอยู่นะ เฮ้ย โอ้โห พอใส่แค่สองตัวแบบ มันดูสวยขึ้นมาเลยอะ แล้วที่ถ้าเกิดเต็มตรงชุดเนี้ย
เออแต่แม่งสวยวะ
เออ สวยจริง
ไอ้เหี้ยสวยชิบหาย
นะครับ น็อตร้านพี่วิทย์ Raceline นะครับ มีทั้งน็อตทั้งเบาะนะครับ ร้าน Raceline นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อน เดี๋ยวเราก็ไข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 นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนใส่เสร็จดีกว่า ทีเดียวนะ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนใส่เสร็จทีเดียว ขันขันก็แบบนี้แหละทุกคน ทุกคนน่าจะทำได้กันอยู่แหละ โอเค ไปแล้วหนึ่งข้างนี่องศาเดิมเลยนะนี่ ปรับนั่งปรับองศาโอ้สีแบบแจ่มโบ๊ะผมบอกเลยว่าแจ่มจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปต่อข้างนี้กันปะ ครับเราก็อยากได้องศาเดิมนะเราเลย ให้น้องจับไว้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวถอดออกก่อนเดี๋ยวใส่ทีละอันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราใส่เสร็จก่อนนะนี่ น็อตเดิมจะเป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวใส่เสร็จก่อน ก็ขันปึ๊บโอเค นี่ เสร็จไปสองฝั่งนะครับฝั่งนี้หนึ่งอันฝั่งนี้หนึ่งอันอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันสะบัดกัน นี่แล้วเราก็มาใส่ฝั่งนี้ถอดออกมาแล้วนะ นี่มันมีแหวนด้วยนะ แหวนแหวนเป็นพลาสติก แล้วก็จัดเลย รถก็ยังไม่ค่อยได้ล้างนะทุกคนแต่ไม่ค่อยได้ขับไปไหน มันก็เลยยังสะอาดอยู่นะ ต่อไปนะครับทุกคนเป็นน็อตกันสะบัด นี่ มา กันสะบัดไอ้นี่ด้านนี้มันทู่ๆเนาะนี่เราเราต้องเราต้องเอาด้านนี้นี่
ใช่
อืม ทางไหนวะ
นี้
อย่างอย่างนี้เหรอ
ทวนทวนเข็ม
นี่วะ
ล่าสุด
เฮ้ยโอ้โหมันจะออกปะเนี่ย เฮ้ยมันจะออกปะทุกคน
ร่องตรงกลางมันไม่ลึกอ่ะ
อืมถ้าอันนี้หวานแน่
ใช่
อันนี้จะออกปะเนี่ย ไม่ออกอะเนี่ย ทุกคนครับ ดูเอาแล้วกันนะผมจะไม่บอกนะว่าซื้อหรือไม่ซื้อนะไอ ไอประแจดาวที่ผมไอเนี่ยไอหกเหลี่ยมดาวที่ผมซื้อมาเนี่ย คือแบบ รูมันเล็กอ่ะมันใส่เข้ากับไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ เนี่ยลองขันแล้วเดี๋ยวมันหวานนะเข้ากับ เออมันจะหวานเลยอ่ะเนี่ย คือมันมันมันเข้าไม่ถึงอ่ะเนี่ยมันเข้าได้แค่นิดเดียวอ่ะ ไอตรงเนี้ย เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตรงนี้ก่อน เออเดี๋ยวตรงนี้ไปหาร้านให้ร้านเขาถอดให้โอเค ออก นี่มาร้านเลยตอนนี้ ไม่ไหวเนี่ย อืม ออกแล้ว นี่มาร้าน
โอ้
มาแล้วเดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ
พี่ไปซื้อ
ก็มาร้านเลยนะให้พี่เขาถอดนี่นะครับ เกือบไปแล้ว มันขันไม่ได้ก็อย่าไปพยายามขันนะทุกคนไอเนี้ยดูเอานะว่าจะซื้อดีไหมนะเนี้ย <laughs> ครับ น็อตเดิมนะกว่าจะขันออกโคตรนานดูเขาใส่ไอ้นี่กันกันคายไว้เยอะมากกว่าจะขันออกแล้วหนักด้วยนะอันนี้อันนี้เบาไทเทเนียมเนี่ยเบา
หนักหนักจัดเลย
อืม อะไรใส่ก่อนนะครับ
เนี่ยเขาจะแต้มแค่ปลาย
นี่นะครับใส่กันคายด้วยนะครับก็ใส่กันคายด้วย ขันไปเฮ้ยสวยเลยอ่ะโอ้น็อตร้านนี้แจ่มจริงๆและแล้วเราก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ดูความสวยของมันเซ่ อันนี้เราเอาน็อตสีออก ม่วงม่วงฟ้าฟ้านะครับผมแบบแบบเหลือบแสงเหลือบแสงนะดูดิเก้าตัวนะครับ สวยมากนะครับน็อตร้านพี่วิทย์ Raceline นะครับ นี่สวยๆเลยเห็นปะ พอพอไม่โดนไม่โดนแสงนี่จะออกม่วงๆนะแต่พอโดนแสงนี่จะออกแบบม่วงๆฟ้าๆนะอันไง อันเนี่ยสองสีในตัวเดียวโอ้โห น็อตพี่เขาสุดยอดจริงๆนะมี มีหลายหลายสีให้เลือกนะเดี๋ยวนิวจะขึ้นขึ้นรูปให้ดูนะนี่นะครับน็อตร้านพี่วิทย์ Raceline นะมีหลายสีเลยมีสีเพียบอ่ะเนี่ยตามที่ให้ดูนะครับทุกคนใครอยากได้สีไหนนะเลือกเอาเลยนะแล้วก็ น็อตเนี่ย มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกจุดนะใครอยากได้จุดไหนนะทักพี่วิทย์เข้าไปเลยได้เลยนะ ร้าน Raceline นะพี่วิทย์ Raceline นะมีทั้งเบาะ Raceline ด้วยแล้วก็น็อต น็อตด้วยพี่วิทย์ Raceline นะ นี่น็อตไทเทเนียมราคานี่ถูกด้วยผมบอกให้ราคาเขาเรียกว่าราคาย่อมเยานะได้น็อตสวยๆดูดิ ดูแบบ นี่ชุดนี้ที่ผมใส่ก็ พันกว่าบาทนะไม่แพงนะทุกคนเป็นน็อตไทเทเนียมนะเกรดแข็งแรงมาก เกรดแบบทนทานน้ำหนักเบา ทนทานด้วยผมชอบมากเลยน็อตกันสะบัดเนี่ย ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะนี่ของ Zx สิบนะน็อตอะไรอย่างเงี้ยลองไปสอบถามพี่เขาดูนะใครที่บอกมาจากช่อง NewFeelgo นะมีส่วนลดด้วยเออไปถามพี่เขานะไปทักไปถามเอานะ น็อตพี่เขาสวยจริงนะใส่ปุ๊บดูแบบดูรถแบบ แบบมันน่ามองอ่ะเพราะเราอยู่นะข้างหน้าใช่ไหมเรานั่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเราก็ แบบ คือแบบพอก้มลงมาปุ๊บมันน่ามองอ่ะทุกคนดูดิ เห็นไหม นี่นะครับ อย่าลืมนะไปอุดหนุนร้านพี่ก็ได้นะพี่วิทย์ Raceline นะครับอ่านี่เฟซตามที่ให้ไปนะทุกคนไปสอบถามพี่ก็ได้จะชันตรงไหนจัดไป โอเคไว้มาเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ